วันนี้หนูจะมาเล่น ละครเรื่องบาร์บี้ตื่นสาย วันนี้หนูจะมาเล่นละครเรื่อง บาร์บี้พอดีตัว ณ บ้านแสนสวยของบาร์บี้ บาร์บี้กำลังนอนอยู่บนที่นอน ซึ่งบาร์บี้ยังไม่ตื่น สิบนาทีผ่านไป หกโมงเช้า บาร์บี้ได้ตื่นขึ้น บาร์บี้ได้ตื่นขึ้น บอกว่าจะอาบน้ำ บาร์บี้เธอเลยอาบน้ำ เธอก็ลุกไป โอ้ย ฉันจะอาบน้ำ เช้าแล้ว ตื่นสายไม่ได้ต้องรีบไปโรงเรียนไง โอ้ย ถอดชุดยากชิบ ซะจริงๆ ไปอาบน้ำดีกว่า โอ้ย โอ้ย สบาย ได้อาบน้ำทั้งทีสบายมาก สบายฝุดๆ อาบเสร็จได้สักที หนึ่งนาทีผ่านไป เอ้ย เสร็จแล้ว ใส่เสื้อผ้าก่อน อือ
กลับมาช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามผลการแข่งขันล่าสุดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างไทยพบอิรักค่ะค่ะคุณธีรัตน์โพพานิชนะคะมีรายงานสดมาจากสนามราชมังคลากีฬาสถานเชิญค่ะคุณธีรัตน์
อุ้ย อือ เอาตัวไหนดีเนี่ยเอ้ยเลือกไม่ถูก เอ้ย โอ้ย ใส่ได้พอดีแหละตัวนี้เอาตัวนี้ละกัน
ครับมาที่ราชมังคลากีฬาสถานอีกครั้งหนึ่งนะ
คะ
อือโอ้ยอือ
ครับ ตอนนี้สถานการณ์ของนักเตะทีมชาติไทยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะครับ ตอนนี้ถูกอิรักนั้นบุกขึ้นมานำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ ไปชมไฮไลท์กันครับ ในกลุ่ม F นะครับ นัดที่สามของทีมชาติไทยที่ชนะมาสองนัดรวดนะครับ ด้วยการชนะไต้หวันและก็เวียดนามก็เล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เอ้ ย อาบน้ำเสร็จพอดี
พบกับอิรักนะครับ ที่เพิ่งลงสนามไปนัดเดียวด้วยการชนะไต้หวันมานะครับ
ไปทำอาหารกินซะดีกว่า หิว
ทีมไทยนั้นกองเชียร์เข้ามาเกือบเต็มความจุเลยนะครับ
หิวข้าวมาก ทำอาหารกินดีกว่าเอ้ย
และทีมไทยก็อยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับ ชุดเก่ง
วันนี้ถ้าไปโรงเรียนคงจะเจอเพื่อน
ครึ่งแรกอิรักนี่มาดีเลยนะครับ ใช้รูปร่างที่สูงใหญ่เบียดกันแน่นนักเตะไทยนะครับ
อืม
แถมเล่นลูกกลางอากาศได้ดีด้วยนะครับ
อิ่ม
จนนาทีที่สิบห้านะครับอิรักมามูสนั้นหลุดเข้าไปยิงนะครับ
ไปเล่นดนตรีดีกว่า
แต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ลูกนี้ครับปัดไว้ได้
ต้องเตรียมงอตัวนั่งเสียก่อน
นาทีที่ ยี่สิบครับสุทธินันท์ผู้ของกองหลังของไทยจ่ายบอลพลาดครับนักเตะอิรักนั้นตัดบอลไปได้เข้าไปยิงแต่ว่าสารัชอยู่เย็นนั้นมาสกัดในจังหวะสุดท้าย
ไปเล่นดนตรีดีกว่า ตุงติงตังโป่งติงโป่งตังโป่งติงโป่งตังโป่งติงโป่งตัง
แล้วเขาก็ยิงจังหวะนี้อีกทีนึงแต่ว่าออกข้างไปนะครับ มาถึงนาทีที่ยี่สิบสามครับอิรักมีจังหวะยิงอีกครั้งครับหลอกนักเตะไทยสองคนเลยนะครับลงจังหวะ
สนุกซะจริงๆ สนุกจริงๆเลย
สุดท้ายนั้นชาร์จไม่ดีครับถ้าชาร์จนี่เป็นประตูเลยนะครับ
ถ้าจะไปโรงเรียนก็คงต้องไปชวนเพื่อนมาที่บ้านแล้ว
จนนาทีที่สามสิบเอ็ดครับไทยก็เสียประตูจนได้จากลูกนี้ครับลากเข้ามายิงดื้อๆเลยครับอิรักนั้นนำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ไปโรงเรียนดีกว่า
ครับก็ตอนนี้พักครึ่งกันอยู่นะครับต้องดูว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นจะแก้เกมอย่างไรนะครับมีเวลาอีกสี่สิบห้านาทีให้นักเตะไทยนั้นตีเสมอให้ได้นะครับส่วนผลการแข่งขันติดตามได้ในข่าวกีฬาภาคเช้าครับ
ถึงเวลาไปโรงเรียน อ้าว ครู
ก็ส่งกำลังใจไปเชียร์กันนะคะขอบคุณมากค่ะคุณรัตน์ค่ะ
มีคำถามจะทายพวกเธอในวิชาสังคม
ค่ะและมาต่อกันที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชนะคะมั่นใจผลงานหนึ่งปีสามารถนำประเทศไปสู่การปฏิรูปได้เตรียมเปิดแถลงอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อืม บาร์บี้ลุกขึ้นตอบสิ บาร์บี้ลุกขึ้นสิ ค่ะ
เชื่อว่าด้วยด้วยกติกาทางกฎหมายที่
สุด จะนานนัก
มากขึ้นมีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ มีความเป็นพลวัตในการที่สามารถปฏิรูปประเทศแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีอยู่ได้
ค่ะ
ก็จะเป็นความเครื่องมือสำคัญในการที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย
คุณครูจะทายคำถามอะไรหนูคะ เอ๊ะแล้วทำไม
พ้นจาก สภาพปัญหาที่มีอยู่ในขณะนี้แล้วก็ไปสู่
อืม
เป็นผลงานในหนึ่งปีของสนชที่ออกกฎหมายไปแล้ว
บาร์บี้ ตอบคำถามครูนะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดฉบับที่เป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนกฎหมายที่เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศอาทิกฎหมายป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์กฎหมายการก่อการร้าย
ค่ะคำถามอะไรเหรอคะ ใครเป็นนักรบที่เก่งกล้าที่สุดในมหัศจรรย์ของศาสดาพุทธ
นอกจากนี้สนชยังกำหนดบทบาทตนเองในความขัดแย้งในสังคมด้วยการสร้างกฎหมายที่เป็นเครื่องสำหรับลดความเหลื่อมล้ำ
เออ เรื่องพอดีตัวค่ะ อ่าถูกต้อง
สนับสนุนให้คนไทยอยู่ดีกินดีและนำประเทศสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต
อัศวินเด็กชายอัศวินลุกขึ้น
ใจมากสำหรับการทำงานที่ได้มีการทำงานร่วมกับสนชสองร้อยยี่สิบคนซึ่งแต่ละท่านก็เป็น
ไหนอัศวิน อัศวิน
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ ในงานทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจและงานการเมืองนะครับ
อัศวิน ตอบคำถามครูนะคะตอบไม่ได้ครู
แต่ว่า ความพอใจนี่ก็คงคงคงหยุดอยู่ที่นั่นไม่ได้เพราะว่าภารกิจเรายังไม่จบ
ไม่ให้คะแนนนะคะอัศวิน ตอบคำถามให้ได้นะคะอัศวิน
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาของบ้านเมืองยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็ต้องดูแลกันต่อไป
โดยวันพรุ่งนี้นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสนชจะนำแถลงผลงานหนึ่งปีดังกล่าวเริ่มเวลา
อัศวินคะ แต่ว่าจะทายคำถามคุณอัศวินสักหน่อย
เก้านาฬิกาสามสิบนาที ของเมืองชนของจังหวัดราชบุรีและภูมิปัญญาการเลี้ยงควายไทยที่คนไทยคุ้นเคยมานานได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติเพื่ออนุรักษ์ไว้ไม่ให้สูญหายติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
คำถามอะไรดีล่ะ คำถาม คำถามนี้ละกัน
การเล่นดนตรีพื้นบ้านและการขับร้องโขนกลองยาวที่เรามักเห็นในการโหมโรงในงานรื่นเริงต่างๆปัจจุบันเริ่มหาดูได้ยากขึ้นทุกที
คุณครูจะ เอา ครูมีเก้าอี้แถมมาใหม่จ้ะ
เป็นหนึ่งในศิลปะการแสดงที่ได้ขึ้นทะเบียนปีนี้แล้ว
นักเรียนลุกขึ้นกันก่อน
นอกจากการเล่นที่สนุกสนานแล้วนะครับ
นี่จ้ะเก้าอี้ใหม่เชิญนั่งกันได้เลยจ้ะ
การเลี้ยงควายไทยแบบนี้นะครับ ก็ถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยปี
ฟา เด มีฟา
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วยครับ ควายไทยเป็นสัตว์ที่มีคุณค่าของชาวนา
บาร์บี้จะตอบได้ไหมอ่ะ
ข้าวไทย ภูมิปัญญาไทย การขี่ควาย สอนและฝึกให้เชื่อง ช่วยทำงานและเป็นเพื่อน ที่ต้องเอาใจใส่ ช่วยลากเกวียน ไถนาและนวดข้าว
จะมีฟาร์มจะแมวฟาร์ม
วิถีเกษตรกรรมที่ว่านี้กำลังเลือนหายแทนที่ด้วยรถไถ และที่กำลังขีดขีดเหรียญบรรจงลากที่อยู่นี้คือช่างฝีมือวัยกลางคนที่ทำโอ่งมังกร
อัศวินนั่งอัศวินยืนสิ อัศวินเป็นคนเก่งยืนขึ้นสิ
ของดีเมืองโอ่งราชบุรี ลวดลายมังกรที่สะท้อนศิลปะ
ตอบคำถามครูว่า
ถ่ายทอดผ่านข้าวของเครื่องใช้คู่ครัวเรือนไทยในอดีต
ในราชวงศ์การใดสำคัญที่สุด
วันนี้ก็ขอแสดงความชื่นชมของคนไทย
เออ เออ เออเออผมไม่รู้ครับคร
ที่มรดกภูมิปัญญาหลายๆชนิดูเนี่ยเราอาจจะ
ไม่รู้ไม่ได้ค่ะบาร์บี้ตอบแทนสิ
ลืมๆไปแล้วแล้วก็ ไม่มีใครรู้จักเลยเนี่ย
เออครับครับครับบาร์บี้ตอบแทนสิบาร์บี้ลุกขึ้น
สามสิบสองรายการที่ประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชัดเอกลักษณ์ความเป็นไทยพิธีกรรม
ราชวงศ์ใดสำคัญที่สุด
และประเพณี
ราชวงศ์
ที่บางชื่อคนรุ่นใหม่อาจไม่คุ้นหูไม่รู้จัก
ราชวงศ์จักรีของทหารรบ ไทยในหมู่ที่สามค่ะ
อย่างประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกสลากย้อม
ถูกต้อง เด็กพอดีตัว
สวดโอเอวิหารลายหรือภูมิปัญญาเลื่องชื่อ
เอานั่งลงบาร์บี้
อยู่ไฟ ทำปลาดุกร้า บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาที่อยู่คู่สังคมและวิถีชีวิตคนไทยมาช้านาน หลายอย่างกำลังถูกกลืนหายไปกับวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่ ที่เห่อตามกระแสวัฒนธรรมต่างชาติที่ไหลบ่า และไล่ล่าความหวือหวาทางเทคโนโลยี กิติพัฒน์ผลฟักแฟงถ่ายภาพ วรัญยู นวกรัญยู ทีมข่าวสังคมเจ็ดสี รายงาน
วันพรุ่งนี้นะคะทุกภาคจะกลับมามีฝนตกเพิ่มขึ้นจากร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เอาเด็กชายอัศวินตอบไม่ได้ชื่อแล้ว
ตามรายละเอียดในฝนฟ้าอากาศกันค่ะ
เอาเด็กหญิงตระเอาเด็กหญิงตระ เอาเด็กหญิงกระต่ายยืนขึ้นค่ะ
ของของข้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมาแถวนี้ใส่ตรงนี้แล้วมันหล่นไปได้ยังไงกันนะ
อ่าเด็กหญิงกระต่ายตอบครูหน่อยสิจ๊ะ
สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับแม่รักสิริกุลอัฏฐปัญญาพรเมื่อวานนี้นะคะทำของหล่นเอาไว้ตรงนี้ของรักซะด้วยเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครเห็นกันบ้างหรือเปล่านะคะบนโลกน่าจะเห็นได้ชัดเจนเลยคล้ายๆกับลูกไฟในแสงวาบๆอะไรทำนองนี้แหละค่ะถ้าใครเห็นเนี่ยบอกข้าด้วยนะเพราะข้าเนี่ยหลงหลงลืมลืมภารกิจเยอะแยะไปหมดไหนจะต้องท่องตำราอนุรักษ์ป่าส่งเสริมการศึกษานานาชาติแล้วก็ต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอีกด้วย
ว่า ทหารรบคนใดเป็นทหารรบที่เก่งที่สุด พระราชวงศ์ในจักรีค่ะ ถูกต้อง อ่าเด็กหญิงกระต่ายนั่งลงค่ะ อ่าครูจะทายคำถามอีก
แม่ดีนะช่วงนี้เนี่ยฝนตกน้อยหน่อยก็เลยออกมาหลัดล้าได้แต่ว่าวันพรุ่งนี้สิคะฝนจะตกเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
เด็กหญิง เด็กชาย ไทเอิล
เนื่องจากว่าร่องฝนที่อยู่ตอนบนเหนือประเทศไทยขึ้นไปค่ะจะเลื่อนลงมาพาดผ่านที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้ง
อ้าว ไม่ใช่เด็กชายยีราฟ ยีราฟ ยืนขึ้นยีราฟ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่ก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ
อ้าวครูจะถามคำถามว่า
แหมก็ส่งผลทำให้ทุกภาคเนี่ยกลับมามีฝนตกเพิ่มขึ้นแต่ว่าก่อนอื่นไปดูสภาพอากาศรายภาคกันก่อนดีกว่านะคะ
ราชวงศ์ใดเป็นราชวงศ์ที่ ต่ำเตี้ยที่สุด
ในวันพรุ่งนี้ค่ะพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายได้
เออเออเออ เออผมไม่รู้ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกในแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน
ไม่รู้เหรอคะ ไม่รู้ก็ออกมา ลงโทษสิคะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เลยสกลนครนครพนม
ผู้ชายตอบกันไม่ได้ แต่ผู้หญิงตอบกันได้ คนที่เป็นคนที่รู้ตัวเป็นผู้ชายที่ตอบไม่ได้ออกมาโดนตีเลยค่ะ
ภาคกลางนะคะมีฝนได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะส่วนคลื่นที่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรี
เออ
และภาคตะวันออกมีฝน
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันทะเลมีคลื่นสูง
ผมซวยอีกแล้ว
หนึ่งเมตร ภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะมีฝนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
ของพื้นที่กลางทะเลอันดามันค่ะก็มีฝนทะเลมีคลื่นสูงกว่าสองเมตร
ไปเข้าห้องน้ำกันไหม ไปคุณครูขา ไปค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเป็นแห่งๆนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
อ้าวครูจะตีนักเรียนแล้วนะ
แม่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต่อเนื่องจนถึงวันนี้มีฝนน้อยลงไปนะคะก็ทำให้หลายพื้นที่น้ำแห้งขอดลงไปบ้างแล้วค่ะ
ผู้ชายตอบกันไม่ได้มีแต่ผู้หญิงนะจ๊ะ มาโดนตีเพี้ย
อย่างตอนนี้นะคะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์ลดลงมากค่ะ
ไม่นั่งที่เลยจ้ะ เพี้ย นั่งที่เลยจ้ะ
ทำให้สงสารดอนทรายโผล่กลางลำน้ำกรมชลประทานก็วอนเกษตรกรให้หยุดทำนาแล้วก็หันมาปลูกพืชระยะสั้นแทนค่ะ
นั่งที่เหมือนเดิมเลยจ้ะ
ส่วนที่จังหวัดตากนะคะระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดตอนนี้ค่ะที่มีระดับสูงขึ้นจนเหลือเพียง
ตามที่กำที่ตามที่ครูกำหนดไว้ให้
สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็จะล้นอ่างแล้วค่ะทางการต้องเร่งระบายน้ำกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมกับแจ้งเตือนชาวบ้านและร้านค้าในเขตเทศบาลให้ยกของขึ้นไว้ที่สูงกันด้วยลงใต้กันบ้างนะคะที่แหลมตะลุมพุกในอำเภอปากพนังรวมถึงที่อำเภอท่าศาลาและหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชอ่าวไทยยังมีคลื่นลมแรงค่ะขณะที่อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันก็เตือนเรือเล็กให้ระวังในการเดินเรือกันไว้ด้วยนะคะ
มาจัดโต๊ะให้ตรงกับกลุ่มอื่นๆนะจ๊ะ เอาวิชาต่อไปวิชาอะไรจ๊ะ วิชาต่อไปวิชาอะไรจ๊ะ วิชาต่อไปวิชาอะไรจ๊ะ
อ่ะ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 แล้วปิดท้ายค่ะไปดูสภาพอากาศกันนะคะเป็นคลิปมาแหม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
วิชาดนตรี เอาไปเรียนห้องดนตรีด้วยจ้ะ
ดิฉันชื่อนางสาวบงกชกรเย้มยิ้มค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกิติยาทองพุทธค่ะ
ไปเรียนห้องดนตรีจ้ะ
ของจังหวัดอ่างทองนะคะ
เอาหัวหน้าห้องเองไปห้องดนตรี
ร้อนร้อนมากเลยค่ะตอนคืนมีฝนตกหญิงหญิงค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แหมขอบคุณมากๆเลยค่ะจริงที่ฉันเนี่ยแหมบนโลกมีอะไรแปลกๆเยอะเลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นแสงแปลกๆแวบๆไม่ต้องตกใจไปค่ะเออแต่จริงๆแล้วคือก็แค่มัวคุยนะคะก็เลยของตกหล่นไปเอาเป็นว่าเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันนะคะเดี๋ยวข้าต้องไปตามีหาของก่อนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
นักเรียนหัวหน้าบอก นักเรียนเตรียมตัว ทำความเคารพ ส วัส ด ค่ะ คุณครู เนื่องในวิชานี้
เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวไปดูทางนู้นทางนี้ดีกว่าแล้วก็จอดกลางว่า
ครูจะสอนอะไรหรือหรือเปล่ารู้ไหม อ้าวไม่รู้กันใช่ไหม
พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาชมการขับรถไฟที่ต้องลุ้นไม่ให้ชนส่วนจะเป็นการขับแบบไหนนั้นติดตามใน
ครูจะสอนเรื่องหลักการใช้กลองตีให้เป็นจังหวะ
สิบเอ็ด ข่าวช่วงหน้าค่ะ
อย่างเช่นยกกลองมา หนึ่งแฉก